จิ้งจอกอเวจี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังจิ้งจอกอเวจีตอนที่เก้า บทประพันธ์ของอาจารย์สิงขร วงศ์จิตติมา ก่อนที่จะไปรับฟังขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัญญาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ใกล้รุ่ง เสียงน้ำค้างหยดเปาะแปะร้อยเอกชนะศึกรู้สึกตัวขึ้นมาด้วยลางสังหรณ์บางอย่าง กำดาบปลายปืนคมกริบขึ้นมาอยู่ในมือแน่น ความเงียบที่เงียบจนผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องของแมลงกลางคืนเป็นสิ่งบอกเหตุ ขยับร่างกายเรียกความรู้สึกนิดนึงอย่างแผ่วเบา อาการเจ็บหน้าอกดีขึ้น แต่ไม่แน่ใจตัวเองว่าหากขยับมากกว่านี้จะเป็นเช่นไร เงี่ยหูฟังสรรพเสียงรอบตัวอย่างตั้งใจ สายตาคมกริบเพ่งมองฝ่าความมืดสลัวออกไปยังประตูทางเข้าที่เปิดโล่ง น้ำมันตะเกียงก๊าซข้างแคร่นอนดับไปนานแล้ว ด้วยความตั้งใจของคนจุดที่ใส่น้ำมันมาเพียงเล็กน้อย ทันใดนั้น ร่างร่างหนึ่งปรากฏกายขึ้นที่ทางเข้า ด้วยสายตาที่ชินกับความมืดแล้วชนะศึกจึงเห็นท่าทีระแวดระวังของคนคนนั้นชัดเจน ที่สำคัญมันไม่ได้มามือเปล่า มีมีดดาบคมวาวยาวร่วมสองศอกมาด้วย แขกยามวิกาลไม่ได้รับเชิญจะหลดเท้าเงียบกริบ เข้าหาเหยื่อซึ่งเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในความมืด โดยไม่ได้เฉลียวใจแม้แต่น้อยว่า หมูที่มันกำลังคิดกำลังจะกลายเป็นพญามัจจุราชผู้หยิบยื่นความตายให้ พริบตานั้นมันกระโจนเข้าหาพร้อมตวัดมีดดาบในมือลงมาที่แคร่นอนของชนะศึกสุดแรงเกิด เฮ้ย เสียงคมดาบกระทบแคร่ไม้ไผ่ดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงร้องด้วยความตกใจของไอ้โม่งมือเพชฌฆาต เมื่อเหยื่อที่มันคิดว่ากำลังนิทราอย่างสุขารม กลับพลิกตัวหลบออกทางข้างรวดเร็วผิดคาด ในจังหวะที่มันมัวแต่ตกตะลึงนั่นเอง ร้อยเอกชนะศึกก็ทะยานสวนขึ้นมาพร้อมดาบปลายปืน เอ็ม สิบหก ที่ฝนจนคมกริบเป็นพิเศษ อ้า มันส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาเมื่อดาบปลายปืนฝังเข้าที่ตำแหน่งหัวใจอย่างแม่นยำแทบมิดด้าม นายทหารเลือดไทยใหญ่ไม่ปราณีและไม่สนใจเสียงร้องของมัน ออกแรงบิดคมมีดให้คว้านเข้าข้างในจงใจยัดเยียดความตายให้มันคนนั้นเร็วขึ้น ฉับพลันนั่นเองประสาทของนักรบแห่งกองทัพรัฐฉานต้องตื่นตัวอีกครั้งเมื่อปรากฏเสียงเหยียบกิ่งไม้แห้งดังขึ้นเบื้องหลัง เขารีบกระชากดาบปลายปืนออกจากร่างไร้วิญญาณของไอ้โม่งโดยถีบให้มันกระเด็นพร้อมหมุนตัวกลับไปอยู่ในท่าเตรียมพร้อมอย่างรวดเร็ว มือขวากำลังจะสะบัดดาบปลายปืนออกไปเพื่อหยุดยั้งผู้บุกรุกคนที่สอง พลันต้องชะงักค้างเมื่อคนคนนั้นทักขึ้น ผู้กองชนะศึก ใครถามออกไปเพราะเป็นเสียงไม่ค่อยจะคุ้นหูแม้ไม่มีท่าทีคุกคามแต่เขาก็ยังไม่วางใจเสียทีเดียว หมู่อินตองส่งผมมาครับ แกเป็นทหารเชียงรัฐเหรอ ใช่ครับผู้กอง รายงานชื่อตำแหน่งสังกัดมาเร็ว ร้อยเอกชนะศึกทดสอบอย่างง่ายๆ คนที่อ้างว่าผู้หมู่ร่างยักษ์ส่งมารีบรายงานตามที่ร้อยเอกชนะศึกสั่งด้วยความคล่องแคล่วยิ่งกว่าท่องจำชนะศึกมีท่าทีผ่อนคลายขึ้นทันควันเมื่อทหารนายนั้นรายงานจบ โทษทีวะ จำแม้เสียงลูกน้องตัวเองไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผู้กอง พลทหารนายนั้นบอกและเข้าเรื่องที่ได้รับมอบหมายมาทันที หมู่อินตองให้ผมมาพาผู้กองออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยครับ ทำไมวะเกิดอะไรขึ้น พวกว้ากำลังจะเข้าโจมตีที่นี่ครับเวลานี้พวกปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยกำลังออกไปเจรจา แต่หมู่อินตองประเมินสถานการณ์ออกมาว่าพวกว้าแดงไม่ยอมแน่หากทางนี้ไม่ส่งตัวผู้กองออกไปให้พวกมัน เอ็งมีไฟแช็กไหมขอยืมหน่อยสิ นี่ครับ ล้วงควักกระเป๋ากางเกงยื่นส่งให้ ร้อยเอกชนะศึกรีบเอากล่องไม้ขีดไฟแล้วหันกลับไปยังร่างของไอ้โม่งที่นอนตายจมกองเลือดอีกครั้ง แล้วจุดไม้ขีดไฟเจาะเข้าที่ใบหน้าของคนคนนั้น พวกว้าจริงๆด้วย มันต้องเล็ดลอดเข้ามาเพื่อฆ่าผู้กองแน่เลยอืมไอ้พวกข้างนอกอาจแค่เจรจาเพื่อถ่วงเวลาหากไอ้นี่มันฆ่าข้าได้สำเร็จพวกมันจะไม่ต้องเสียเวลาบุกเข้ามา นี่ปืนครับผู้กอง นายทหารนั้นรีบสลัด เอ็ม สิบหก ออกจากไหล่ส่งให้นายทหารหนุ่มหนึ่งกระบอก เอาเข้ามาได้ไงวะเนี่ย เวลานี้พวกบ้าประชาธิปไตยไม่มีใครอยู่ในนี้หรอกครับผู้กองออกไปเจรจากับพวกว้าแดงกันหมดโดยเฉพาะระดับหัวหน้ากับหน่วยคุ้มกัน พลันใบหน้าได้รูปที่ประดับไปด้วยจมูกเชิดรั้นริมฝีปากรูปกระจับ และดวงตาคมซึ่งอย่างลงตัวของหญิงสาวชื่อดาวรายก็ปรากฏขึ้นในห้วงความคิด อินตองกับพวกเราอยู่ที่ไหนเวลานี้ สันดอยข้างค่ายครับพร้อมเข้าสกัดหากพวกว้ามันบุกเข้ามาจัดการกับผู้กองในนี้ เอ็งนำไปเดี๋ยวนี้เลย ร้อยเอกชนะศึกคว้าเสื้อมาสวมพางสั่งการกับลูกน้องคนนั้นด้วยความร้อนใจ จนแทบลืมอาการบาดเจ็บของตัวเอง ครู่ต่อมา นักรบเลือดไทยใหญ่ทั้งสองจึงมาสมทบกับกลุ่มของสิบเอกอินตองที่ปักหลักรอดูผลการเจรจาระหว่างทหารว้าแดงกับกลุ่ม เอ็น จี โอ แห่งลุ่มน้ำสารวินซึ่งเรียกตัวเองว่าองค์การปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยอยู่ห่างๆผู้กองไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ สิบเอกอินตองถามอย่างเป็นห่วง เกือบไปเหมือนกัน ตอบกลับไปพร้อมเล่าเหตุการณ์เฉียดตายที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆให้ฟัง และถามกลับไปบ้าง คนของพวกว้ามีเท่าไหร่ ราวหนึ่งกองร้อยครับผู้กอง นี่มันให้ความสำคัญกับฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็แน่ล่ะสิครับผมจะบอกอะไรให้นับแต่พวกมันรู้ว่าผู้กองยังไม่ตายมันก็เริ่มเคลื่อนไหวมาโดยตลอดค้นหาชนิดที่แทบพลิกแผ่นดินเลยแหละ มันรู้ได้ไงว่าฉันยังไม่ตาย สิบเอกอินตองรีบให้คำตอบผมคิดว่าจะเป็นพวกว้าแดงคนใดคนหนึ่งในฐานของพวกประชาธิปไตยนี่แหละที่คาบข่าวไปบอก ใบหน้าของเทียนเต็งหนุ่มว้าหน้าตาซื่อผุดขึ้นในห้วงความคิดอีกครั้งแต่นายทหารหนุ่มก็ปฏิเสธกับตนเอง ไม่น่าเป็นไปได้ อะไรหรือครับผู้กอง เปล่าไม่มีอะไรอาจเป็นพวกว้าแตกทัพเข้ามารักษาที่นี่ก็ได้ที่แจ้งให้พวกว้าทราบ ผมคิดว่างั้นครับเพราะเมื่อวานเห็นมีออกไปหลายคนแสดงว่าพวก เอ็น จี โอ คงกรอกหูเรื่องประชาธิปไตยไม่สำเร็จ ทางนี้มีท่าทียังไงบ้างวะอินตอง อุดมการณ์หนักแน่นไม่ยอมส่งตัวผู้กองออกไปครับ กล้าหาญกันน่าดู พวกว้ามันก็ไม่ยอมเหมือนกันครับคงจะแค้นผู้กองมากที่ยิงปืนใหญ่ถล่มรถสายพานติดฐานยิงจรวดมูลค่านับสิบสิบล้านกลายเป็นแค่เศษเหล็ก มันก็ฝีมือพวกเราทุกคนนั่นแหละแต่ดีแล้วที่มันหมายหัวฉันคนเดียว ขณะนั้นเองทหารที่อินตองส่งออกไปหาข่าวสองนายกลับเข้ามาโดยนายหนึ่งรีบรายงานเสียงรัวเร็ว พวกว้าแดงทำท่าจะบุกแล้วครับ แสดงว่ามันรู้แล้วว่าแผนลอบกัดผู้กองไม่สำเร็จสิบเอกอินตองเอ่ยขึ้น พวกเรามีทั้งหมดกี่คนอาวุธอะไรบ้าง ร้อยเอกชนะศึกถามกราด ทั้งหมดสิบแปดนายปืนเล็กยาวล้วนยกเว้นผมมีไอ้หมู เอ็ม หกสิบ กระสุนเพียบ ส่วนระเบิดมือมีกันคนละสองลูกครับผู้กอง ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม นี่หมายความว่า ใช่บุญคุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระ เอ็น จี โอ พวกนี้ช่วยชีวิตฉันไว้มีหรือจะปล่อยให้เป็นอะไรแค่นี้แหละไม่ต้องพูดอะไรมาก แต่ผู้กองยังไม่หายดีนี่ครับลูกน้องคนสนิทแย้งขึ้นด้วยความเป็นห่วง นายทหารเลือดไทยใหญ่กลับเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยว ตายไม่ว่าแต่ขออย่าได้ชื่อว่าเป็นคนอกตัญญู เอาไงเอากันพวกผมทุกคนพร้อมลุยกับผู้กองอยู่แล้วยิ่งเป็นพวกว้าแดงยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลือดต้องล้างด้วยเลือด อินตองคำรามเครียดในตอนท้ายด้วย ฉับพลันทันใดนั้น เสียงกระสุนส่องแสงถูกยิงขึ้นแตกในอากาศกลายเป็นลูกไฟสว่างจ้าเหนือเชิงดอยเบื้องล่าง แล้วอาวุธสงครามนานาชนิดก็แผดคำรามขึ้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั้งป่า ไอ้พวกว้าแดงมันเปิดฉากลุยแล้วครับผู้กอง สิบเอกอินตองโพรงขึ้นเสียงรัวเร็วเพราะจับทิศทางของเสียงเหล่านั้นได้ฆ่ามันร้อยเอกชนะศึกสั่งการลั่น วินาทีนั้นนักรบไตทั้งสิบเก้านายรวมทั้งผู้กองเดนตายก็เคลื่อนที่ออกจากจุดนั้นเพื่อเข้าตีกระหนาบทหารว้าแดง ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ราวห้านาทีณบริเวณเชิงดอยพญาเสือระดับผู้นำขององค์การปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยซึ่งได้ชื่อว่าเป็น เอ็น จี โอ แห่งลุ่มน้ำสารวินกำลังเจรจากับนายทหารว้าแดงอย่างเคร่งเครียด โดยจุดนัดพบอยู่ห่างจากฐานชั่วคราวของกลุ่มราวร้อยเมตรเศษ หากไม่อยากให้มีการเสียเลือดเสียเนื้อพวกลือต้องส่งตัวนายทหารไทยใหญ่คนนั้นให้เราเสียแต่โดยดี ร้อยโทเหวยเลงยื่นคำขาดเสียงกราว คุณกำลังขู่พวกเรา ผาเมืองผู้นำองค์กรวัยฉกรรจ์ย้อนเสียงคุณกลับไป ไม่ใช่ขู่แต่เราทำได้พวกลือก็รู้ องค์กรของผมไม่ชอบการใช้กำลังก็จริงแต่หากหลีกเลี่ยงไม่ได้เราก็ไม่เคยยอมใครเช่นกัน ขนาดเชียงรัฐทั้งเมืองยังละลายมาแล้วนับภาษาอะไรกับกลุ่มองค์กรบ้าบอขี้ปะติ๋วเช่นนี้วะไม่มีเวลาแล้วนะ คราวนี้ฝ่าย เอ็น จี โอ แห่งลุ่มน้ำสารวินต้องนิ่งอึ้ง เพราะเป็นความจริงที่สุดตามที่นายทหารว้าแดงผู้นั้นกล่าวมา ผาเมืองหัวหน้าองค์กรต้องหันไปปรึกษากับดาวรายนามีนและคนอื่นๆอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันมาบอกกับเวยเลงว่า ผมต้องถามความสมัครใจของนายทหารคนนั้นก่อนนะเพราะเป็นไปตามกฎการส่งมอบเฉลยศึก ไม่จำเป็นที่นี่ไม่มีกฎเหี้ยกฎระยำบ้าบออะไรทั้งนั้นไม่อยากมีเรื่องส่งตัวมันมาให้ผมเดี๋ยวนี้ผมจะนับหนึ่งถึงสิบถ้าไม่ส่งผมสั่งลุยทันที หนึ่ง สอง สาม ขณะนั้นเองทหารว้านายหนึ่งตรงเข้ามากระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกับร้อยโทเหวยเลง พลันนายทหารว้าแดงก็มีปฏิกิริยาเปลี่ยนไป ไม่ต้องนับแล้วเว้ยลุยฆ่ามันเดี๋ยวนี้ เข้าหาที่กำบัง ผาเมืองตะโกนลั่นพร้อมทั้งพุ่งตัวเข้าข้างต้นไม้อย่างรวดเร็ว ดาวรายนามีนและคนอื่นๆนั้นไว้เป็นกรดเช่นกัน โดยพุ่งตัวเข้าพุ่มไม้หรือข้างๆโขดหิน หัวหูชนอะไรช่างมันดีกว่าที่ต้องชนกับกระสุนปืนของจิ้งจอกนรกแห่งภูมิภาคนี้ไม่ได้เห็นตะวันวันพรุ่งนี้แน่ ทั้งอาก้าและปืนกล พี อาร์ สี่สิบหก ของฝ่ายวาแดงกวาดเข้าใส่ฝ่าย เอ็น จี โอ ลุ่มน้ำสารวิน โอ้ย ดับดิ้นไปสามรายจนได้ต้านมันไว้ ผาเมืองตะโกนสั่งการลั่น นักรบหัวประชาธิปไตยที่ประกอบไปด้วยคนหลายชนเผ่าซึ่งได้รับสัญญาณแต่แรกหันกลับไปสาดกระสุนโต้ตอบทันควัน ดาวรายกับนามีนไปที่ฐานเร็ว ผาเมืองตะโกนแข่งกับเสียงปืนก่อนหมุนตัวกลับทั้งในท่าหมอบและสลัด เอ็ม สิบหก ออกจากบ่ารวดเร็ว เราสองคนจะอยู่กับพี่ผาเมืองที่นี่เราไม่ใช่รักษาคนเป็นอย่างเดียวแต่ยิงคนก็ได้เหมือนกันดาวรายบอกเสียงดังในขณะที่ทั้งสองสาวต่างจัดการกับ เอ็ม สิบหก เอ สอง ลำกล้องสั้นของตัวเองให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ไม่ใช่ตอนนี้รีบไปเคลื่อนย้ายคนเจ็บที่ค่ายก่อนเร็วทั้งสองคนนั่นแหละ ผาเมืองสวนกลับเสียงกระชั้นก่อนเหนี่ยวไกเข้าใส่ทหารว้าแดงคนหนึ่งที่รุกเข้าหาอย่างหยามใจ อา เสียงร้องโหยหวนกับท่าทางที่ดิ้นยึกยักไขว่คว้าอากาศแบบนั้นไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผลจะเป็นเช่นใด แต่คนเจ็บที่เหลือมีแต่พวกว้าแดงนะพี่ผาเมืองนามีนตะโกนบอกอย่าลืมอุดมการณ์ของเราสินามีนเขาเตือนสติสาวมอน วินาทีนั้นทั้งดาวรายและนามีนรีบคลานต่ำกลับไปยังที่ตั้งค่ายชั่วคราวเพื่อเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่รับรักษาเอาไว้ แต่แค่เพียงทั้งสองขยับตัวเสียงหวีดแหลมเหมือนผีนรกหลงป่าช้าก็ดังผ่านศีรษะของคนทั้งหมดไป พริบตาต่อมาเสียงระเบิดก็ดังกึกก้องในตำแหน่งที่ตั้งของค่ายพัก พวกมันยิงคอถล่มค่ายของเรา ดาวรายหลุดปากเสียงหลงและอยู่ในอาการตกตะลึงอย่างที่สุดด้วยคาดไม่ถึงว่าฝ่ายว้าแดงจะกล้าทำทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่ามีทหารของฝ่ายเดียวกันนอนรักษาตัวอยู่ในค่ายแห่งนั้น โดยลืมไปว่าจิ้งจอกอเวจีพวกนี้ไม่ได้ใส่ใจใครทั้งสิ้นฆ่าได้เป็นฆ่าปล้นได้เป็นปล้น ผาเมืองสบถลั่นอย่างเดือดดาลเมื่อถูกว้าโจมตีด้วยอาวุธหนักแบบล้างให้สิ้นซาก ทั้งๆที่ให้การรักษาเยียวยาไม่เลือกชนชาติจึงสั่งการลั่นอีกครั้ง ลบให้เบ็ดเสร็จ เป็นครั้งแรกนับแต่ก่อตั้งองค์การนี้ขึ้นมาที่ผาเมืองจำต้องออกคำสั่งเช่นนั้น เพราะความมุ่งหมายที่แท้จริงคือการสร้างสันติภาพโดยรบแบบจำกัดพื้นที่ ไม่ใช่การรบเพื่อฆ่าเจ้าเอาทรัพย์เอาแผ่นดิน ทั้ง เอ็ม สิบหก และ เอ็ม หกสิบ ของฝ่าย เอ็น จี โอ แห่งลุ่มน้ำสารวินคำรามขึ้นอย่างหนาแน่นมากกว่าเดิม จุดประสงค์ที่จะลบแบบรับและถอยเปลี่ยนไปเป็นการทั้งรบทั้งรับและลุกควบคู่กันไป ทว่าฝ่ายว้าแดงกลับมีจุดประสงค์ในการทำลายล้างให้สิ้นซากสถานเดียวเท่านั้น ไม่ว่าใครทั้งนั้นที่ขวางหน้า จึงประเคนลูกยาวจากปืนคอเข้ามาอย่างต่อเนื่องเสียงหวีดแหลมจึงดังสลับกับเสียงระเบิดตลอดเวลา นาทีนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือนักรบชายคนอื่นๆขององค์การปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตย ต่างจับปืนสาดกระสุนต้านทานการบุกของทหารว้าแดงด้วยความจำใจ เสียงปืนนานาชนิดจึงดังสถานไปทั่วทั้งป่าแห่งนั้น โปรดรับฟังตอนต่อไปในคลิปหน้า ขอความกรุณาท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ